ออกมาแล้ว เข้าห้องน้ำเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่ ติดเบิด อย่า เฮาก็ร้องกบตัว ยอดดวงใจก็เอาเกินห้างนางไม้ถึงลูกพี่ เหลือเกินเธอเคยสี สูงเอว หลงรักเธอเข้าแล้วล่ะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ก็แต่การเมื่อผู้ชายแต่ผู้ที่สอง รักพี่ลอยน้อง เอาเขาร้องกบคีย์ไง มันเป็นลิขสิทธิ์ก็ร้องกบคีย์ไปเลย เธอผ่านมือผู้ชาย มือสอง รักพี่หน่อยน้องไม่ยอม ยอดดวงใจของไม่ ฉันร้องนะคือบอกไว้เลยต้นฉบับมันอยู่กับฉันนี่ หลงรักเธอเข้าแล้วล่ะพ่อยอดยายี
โอ้ หากินง่ายเดี๋ยววะ หากินง่ายคักเด้อ
เบิ่งมาลัยพี่น้อง เบิ่งมาลัย เบิ่งมาลัยลูกพี่น้อง แล้ว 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 แล้ว
แล้ว แล้ว
แล้ว แล้ว
ก็บอกว่าเอา จะเอาไลน์ไหม จะเอาให้ จะเอาไลน์ไหม จะเอาให้ จะส่งให้
ครับ ยังไง ให้หนูเอาไลน์จากเขาหรือเขาจะเอาไลน์จากหนู
หนูจะเอาไลน์จากเขาไหม
ถ้าเขาจะให้เขาก็ให้เอง ไม่ต้องให้คนอื่นหามาให้
แต่จริงๆ เมื่อคืนไม่บอกเราอย่างนี้นะ
เอาก็จริงๆ ถ้าเขาอยากให้เขาก็ต้องให้เอง ทำไมต้องให้คนอื่นหามาให้ นี่คือความจริง
อันนี้มันก็คือ
เอาไปแล้วเขาทักไปเขาไม่ตอบก็ ยากอีก เออ เอา ฟับ
ขาดอยู่500 จ้ะ
ไอ้ซอยบอ
ใจกำลังใจ มาแล้วสิแล้วล่ะ
เดี๋ยวเจอ มาลัยช่อเรา
นั่งกับปวดขา
แต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันกันจะแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องละไป
ซื้อๆเนี่ยบนไล่ตา เอาช่องใน
อะไร
ฮะช่องใน
เอาตรงนี้ก่อน
เอาให้สบายเอาที่สบายใจ
มัน
มันดังบังไฟล่ะ
ใส่กับตัวนี้หน่อยหนึ่ง
ใช่ ตัวนี้หน่อย
เหลี่ยม balance กันเหลี่ยม เอานี่แหละ
มินแท้
นี่
ติดมินแท้
มันจังได้หลายเงา อันนี้300
มินนี่มันไม่ balance เหลี่ยมนี่มันสั้น สั้นตัวมันยาว แบงขอบมันสั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราป้ายติดตรงนี้เด้ ป้ายติดนี้อันนี้เราก็โผล่ไว้หน่อยเอาป้ายติดไง
ไม่เย็นดีแท้
เออนี่ ป้ายติดนี่พอดีเป๊ะ
อันนั้นมันดอกละจักบาท
เสียดายเนาะมันต้องมีอันนี้เนาะ เพิ่มอีก
ก็ฉีกออกสิ
ดอกละจักบาทจ้ะ
บอ <laughs>
แบงค์20ดอกละเท่าไหร่
พ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย ทำอะไรอะไรของพ่อเนี่ย
ฮะ
ไอ้อันนี้เมื่อกี้ที่แกะออกใช่ไหม
อ๋อเอาทำมาละพัน
แมน อันนี้คนสวยบ่ มดแดงนะเนี่ยมดเอ็ก
แล้ว
เอาไหมเอาไหมป๋องเราประกอบใหม่ดีกว่าอันนี้มันสั้นไปเหมือนมดเอ็ก
พ่อทำเท่าไหร่น่ะ
4,000
4,000
นี่ไง
ของพ่อเหรอจ๊ะ
บอของพ่อ2,000
นี่ไงป้ายติดตรงนี้นี่
เหลืออะไรจักบาทพ่อ
4,000ของใคร
ทำแล้วค่ะ
อันนี้ก็ 4,000 นี่
ที่ไอดิวเรามาให้กันอ่ะเห็นมาอะไรแบบแปลกๆ
อันละพัน
อันละพัน อันนี้เอาไป
อันละพันมีสี่อันเลยเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอ มาอะไรข้างละหมื่น
เอาไปประกอบมัน
มาอะไร
ไม่แพงหรอก
แบงค์ร้อยไอ้แบงค์ร้อยแบงค์พันอย่างเดียว
อันที่ไอ้ดิวมาให้น่ะแม่ขางละ5,000โอ้เออขางละ5,000
เอาของพ่อป๋องไปเลยแล้วกัน4,000
บอกเห็นมาแปลกตาดีนะ มาอะไรแบบ
อยากให้นะ
อยากไงอยู่
มาไล่มาไล่ เอาที่ไหนก่อน
แล้วมันกี่บอลอด
แปลกกว่านี้หนูก็ทำได้อะ เอาเหลือ
อยากให้เลยแหละ
เหลือพอดีเลยนะเนี่ย
แก่กว่านิ้วก็ทำได้บ่
ฮะ
แก่กว่านิ้วก็ทำได้
ได้
ไม่เป็นไหน
จะทำไหมแค่นั้นแหละ
หนูก็ได้ให้ทีเดียว
แม่นพายอยากให้ซอกุ้งเห็นมาอะไรแบบแปลกๆอ่ะทักมาหาเด้อจ้าพี่น้อง
พ่อใจคนทางมอเตอร์ไซค์แล้ว
จริงๆแบบแปลกเลยแหละ ไม่มีใครทำแบบนี้ด้วย
ก่อนรถพันใจเนี่ย